สวัสดีครับ ผมชื่อประยูนเสียงล้ำนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการแล้วก็เป็นผู้จัดการดูแลเกี่ยวกับงานซ่อมขายเช่าซ่อมนะฮะของบริษัท PTA Service Forklift and Parts นะฮะให้บริการเกี่ยวกับ จำหน่ายแล้วก็นำเข้ารถเก่ามือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เราก็เปิดดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี 2540 นะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะปี 2562 นะครับก็ลูกค้าทั่วๆไปลูกค้าส่วนใหญ่เราก็ จะเป็นพวกลานยางลานปาล์มนะฮะแล้วก็ร้านรับซื้อของเก่านะฮะเราโฟกัสไปที่ 3 กลุ่มนี้ ราคาสินค้าหรือว่ารถโฟล์คลิฟต์ในร้านเรานะฮะก็คือ ถ้าพูดกันตามตรงเราก็จะชาร์จประมาณ 20% นะฮะ100,000แล้วก็ 20,000 กว่าบาทประมาณนี้นะฮะ ในส่วนนี้ก็คือ ก็ไม่ถือว่าแพงเกินไปนะครับไอ้ที่ถูกก็คือไปตามสภาพมายังไงไปอย่างนั้นนะฮะลงเรือมาอาจจะบางทีอาจจะไม่ล้างด้วยเลยแล้วเข้าไปเลยแต่ของเรานี่ก็คือ เริ่มจากตรวจเช็คบำรุงรักษา maintenance เบื้องต้นรั่วซึมนะฮะต่างๆเราทำให้ ในราคาถ้าถามว่าแพงไปหรือถูกไปของเรานะฮะ ก็คือขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกว่าจะเอาแบบว่าเห็นดิบๆไปตามนั้นเลยก็อีกราคาหนึ่ง ทำพร้อมใช้ก็อีกราคาหนึ่งทำสีก็อีกราคาหนึ่งนะครับเราให้มีช้อยให้ลูกค้าสวัสดีครับผมชื่อประยูนเสียงล้ำนะครับ
งานเทคนิคฟอคืออะไรครับ
ตัวนี้มันเป็นงาเทหิงฟอกนะครับมันเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับมันก็จะเหมือน งาสไลด์ซ้ายขวานะฮะงาหนีบกลมหนีบแบนนะฮะแต่ตัว งาเทหิงฟอกนี่คือกระดกขึ้นลงนะฮะ ไว้สำหรับตักแล้วก็เทลงนะฮะเทวัสดุสิ่งของ ตอนหลังนี่เรามาเริ่มนะฮะเริ่มบูมเริ่มโฟกัสตรงงาเทหิงฟอกเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่วิ่งมาดูสินค้าในร้านเราเนี่ยนะฮะ จะเป็นพวกลาน ยางลานปาล์มแล้วก็ร้านรับซื้อของเก่า เขามีความประสงค์ที่จะต้องใช้ ตักก็ได้นะฮะตักก็ได้เทก็ได้ยกตะกร้าก็ได้หรือว่ายกถุงบิ๊กแพ็คก็ได้ รถงาเทอิงฟอกมันก็จะมีงาเหมือนกันนะฮะถอดบุงกีออกนะฮะวางบุงกีออกแล้วก็ถอยหลังรถมันก็จะมีงาคู่หนึ่งให้สำหรับเรายกของจิปาถะเลยนะฮะตัวนี้ เราเริ่ม มาเน้นงานของรถงานเทอิงฟอกนี่ตั้งแต่ปี 2558 นะครับ 58 59 60 61 62 ประมาณ 5 ปีแล้วนะฮะที่เรา บุกเบิกตลาดตัวนี้มาพูดง่ายๆว่าเราอาจจะเป็นถึงขั้นผู้นำนะฮะเรื่องของรถงานเทอิงฟอกก็ได้นะครับเพราะว่าเรา ที่อื่นก็มีขายแต่เขาจะขายเฉพาะตัวรถนะฮะบุ้งกีก็ไม่มีนะฮะบุ้งกีก็ไม่มีหรือว่าไม่ได้ทำให้ลูกค้าพร้อมใช้ของเรานี่ก็คือทำสีเปลี่ยนยางนะฮะมีบุ้งกีให้นะถ่ายของเหลวมีรับประกันนะครับมีรับประกันให้3 เดือนนะครับแล้วก็จะส่งฟรีนะฮะจะส่งฟรีในเงื่อนไขที่ว่าไม่ไกลเกินนะฮะไม่ใช่ว่าโอ้โหสุดยอดเลยสุไหงโกลกหรือว่านาราธิวาสหรืออะไรประมาณนี้นะฮะในส่วนถ้าเกิดทั่วๆไปนะฮะเราไปหมดเลยครับครับผม